เกิดวันที่ 21 มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก
สวัสดีค่ะ
คือใครฮะ
21 มี แล้วก็ ท่านยมบอกว่า 21 เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไป โยมพี่ให้หลวงพี่เชิญท่านยม
ครับ อืม
ใครจะว่าว่าท่านยมบ้า ใครจะว่าว่าหลวงพี่บ้างานนี้หลวงพี่ขอยอมรับ ขอใช้คำนี้ดีกว่า ว่าบ้าก็บ้า บ้ากันให้บ้า บ้ากันให้ถึงที่สุดละกัน คือเขาจะคิดกันแต่ว่าเขาจะเอาคนอื่นเข้ามาเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศเนี่ยเจริญ เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว
อืม ใช่
แต่เราลืมนึกถึงว่าแล้วคนไทยที่เป็นรากหญ้าเราจะอยู่กันยังไง
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมวันนี้ไม่ใช่ใครคือหลวงพี่สุทัศนายินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับพี่สวัสดีนะครับ
สุเกโหตุจ้า
เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับหลวงพี่แต่เหมือนเรื่องราวของเราที่คุยกันครั้งที่แล้ว
อืม
ไม่เคยหายไปจากสังคมเลย
<chuckles>
เราอยู่ในโซเชียลมากมายนะครับหลวงพี่เห็นข่าวบ้างไหมฮะ
อืม ไม่ค่อยได้ดูเลยค่ะ แต่รู้ว่าคนดูเยอะมากแล้วก็มีแต่คนพูดถึงไทยรัฐทอล์กทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ เยอะมาก ครับ ครั้งนี้ขออนุญาตคุยทุกเรื่องอย่างที่เราเคยคุยนะครับ
อืม
หนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราคุยกันนะครับ คุยตอนนั้นปัจจัยอาจจะเป็นตอนนั้นแต่ถ้าคุยตอนนี้ปัจจัยอาจจะชัดเจนมากขึ้น
อืม เปลี่ยน ใช่ เพราะว่าจำได้เลยตอนที่โยมพี่โทรมาบอกว่าอะไรก็ได้ต้องขอหลัง
ครับ
15 กุมภาเท่านั้น <chuckles> เนาะ
ใช่ ใช่ เราเห็นไว้ว่าปีนี้นะครับ
อืม
มีอยู่ 3-4 ช่วงดาวจะเปลี่ยนตามโหราศาสตร์นะครับผมไม่รู้ว่ามันสอดคล้องกับ
ค่ะ อืม
ศาสตร์ของหลวงพี่หรือเปล่าก่อนที่เราจะคุยกัน รบกวนหลวงพี่เชิญท่านยมเข้ามาร่วมสนทนาด้วยได้ไหมครับ
อืม จ้ะ ได้ค่ะโอเค
ได้นะครับ
มัน เขาเรียกอะไร มันแก้ว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่สิ่งที่หลวงพี่
อืม
น้ำวิตามินซี
อัญเชิญสักครู่เนี่ย ท่านยมอยู่ตรงไหนฮะตรงนี้
ก็อยู่ในจิตแหละค่ะ คงไม่ขึ้นมา
ครับ
ถ้าขึ้นมาเราคงร้อนกันมาก <laughs>
หลายคนชอบถามผมทำไมเรียกแทนตัวว่าหลวงพี่
อืม เพราะว่าเป็นพระ
อธิบายอีกทีเป็นพระ
อย่างแรกคือเป็นพระ
ครับ
อย่างที่สองคือไม่รู้ว่าจะเรียกตัวเองว่าอะไร
อืม
จะเรียกว่าเรา คือปกติก็ไม่ค่อยได้เรียกตัวเองว่าเรา เรียกว่าหลวงพี่นี่แหละจบดี แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเรา เราแยกแล้วเราก็เคารพ
อืม
ผ้าเหลืองด้วยค่ะ
ครับครับบวชมาเกือบปีแล้วได้อะไรบ้างครับได้สร้างอะไรบ้างบวชใช่
ที่นู่นก็ สร้างห้องน้ำสร้างหอฉันนะคะแล้วก็กำลังจะสร้างโบสถ์ที่บวชใหม่นะคะทำห้องปรับปรุงเพื่อให้ภิกษุณีไทยได้ไปอยู่ที่นู่นนะคะหลังจากบวชแล้วนะคะแล้วก็ที่เมืองไทยก็มีสร้าง
อืม ค่ะ อืม
เจดีย์นะคะที่จำลองจาก ศรีลังกาเลยนะคะกำลังทำอยู่แล้วก็กำลังจะทุบเมรุสร้างเมรุแล้วก็
ค่ะ
ทำบุญทั่วๆไปแต่ทำบุญทั่วๆไปไม่ได้ทำแค่เล็กๆแบบ
อืม
เลี้ยงทานทำบุญเล็กๆแต่ทำใหญ่ๆทำเยอะ
ค่ะ ทำไมต้องสึกเดือนมิถุนาฮะท่านยมบอกหรือเปล่า
มิถุนา ก็จริงๆท่านยมอยากให้สึกเดือนเมษาก็ดูไปดูมาเช็คนู่นเช็คนี่สึกวันเกิดเลยค่ะ
อืม
ท่านให้สึกวันเกิดเลยก็คือเกิด21มิถุนาท่านให้สึก21มิถุนาแล้วก็
ค่ะ อืม
landing ลงประเทศไทยวันที่29มิถุนาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะถือศีลต่ออีกประมาณสัก7วันหรือ14วัน
ท่านไม่ได้สัญญาไว้ใช่ไหมครับว่าหลังจากสึกจะให้พลังวิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
มากไม่
หรือว่าจะริบคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไหม
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะถ้าริบคืนไม่ค่ะท่านไม่เคยพูดอะไรใช่
มีไหมมีไหม ค่ะ และกายสังขารนะครับที่หลวงพี่บอกว่าก่อนบวชเนี่ยถ้าไม่บวชเนี่ยอาจจะเกิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งกับร่างสังขารเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
หลังจากบวชเนี่ยฮะรู้สึกสุขภาพดีขึ้นไหม
แข็งแรงขึ้นค่ะจากช่วงที่บวชแรกๆนี่ก็คือติดเชื้อทุกประเภทพอผ่านช่วง6เดือน
ค่ะ
รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อืม
ตรวจอะไรก็ไม่ค่อยเจอเพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรามีวิธีที่ทำยังไงที่แกนกลางของภายในอะค่ะมันเหือดเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเติมเร็วขึ้น
อืม
ใช่ก็เลยรู้ว่าแข็งแรงขึ้นแล้วข้อที่1
ค่ะ
ข้อที่2ที่รู้สึกว่าดวงตกมากๆจะรอดแหละไม่รอดแหละเนี่ยเราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วเราแข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ
อืม นี่คือการบวชครั้งแรกและครั้งเดียวอย่างที่ท่านยมสัญญากับท่านยมไว้มาหรือว่าอนาคตจะมีอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันไม่สามารถที่จะกลับมาบวชเป็นภิกษุณีได้อีกแล้วแหละ
อ้าวเหรอ
เพราะว่ายากมากแล้วก็ได้พิจารณาแล้วได้เอากระดาษมานั่งเขียนเงื่อนไขแล้วว่าบวกลบของการเป็นโยมกับการเป็นพระอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากมากกว่ากัน
อืม อะไรฮะ
เป็นโยม
อืม
ใช่
ค่ะดูเบาดูสบายกว่า
ค่ะ มันไม่ใช่แต่มันทำอะไรโดยที่เราทำได้ไม่มีข้อจำกัด
อืม
แต่พอเป็นพระเราจะทำนายอย่างเงี้ยกุ้มใจมากเลย <laughs> จะทำนายที่ผิดไหมข้อที่1ข้อที่2ท่านจะว่าไหม
อา อา
ข้อที่3สำนักสงฆ์จะว่ายังไง
ค่ะ แคร์เหมือนกันแหละ
ทางพุทธศาสนาจะทำยังไงแคร์มากแต่ก็ต้องทำ <laughs> เพราะมันคือหน้าที่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่แคร์นะ อา ค่ะเพราะมันคือหน้าที่ อา เพราะฉะนั้นผมย้ำเสมอเราสองคนย้ำเสมอว่านี่คือการเตือน
อืม ค่ะ
ไม่เกิดก็เป็นเรื่องดี
ใช่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ถูกต้องค่ะ
มาคุยเรื่องการเมืองสิ่งที่หลายคนสนใจนะครับหลายพรรคก็บอกอยากจะมีแลนด์สไลด์มีดราม่าฟุตฟิตโฟไฟของพรรคที่เป็นตรงข้ามกันนะฮะ
อืม อืมค่ะ
เรื่องสโลแกนนายกขวดเก่าในเหล้าใหม่
อา
เรื่องทำแล้วทำอยู่ทำต่ออะไรเงี้ยครับคำถามก็คือในปี
อาค่ะ อื
2566 นะฮะหลังจากสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับการเมือง ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
โอเค ขอชี้แจงก่อนว่าใช้โหราศาสตร์
ครับ
ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนดวงทางของหลวงพี่จะเปลี่ยนในวันที่15มีนาแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งช่วงวันที่15กุมภา
ครับ
รู้สึกว่ามีการตัดสินใจใหญ่ช่วงนั้นจนถึงวันที่22กุมภา
อืม
ก็คือเมื่อวาน
ครับ
นะคะ
เรื่องยุบสภาอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจแบบอย่างใหญ่หลวง
ของใคร
ของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไงเพราะฉะนั้นขอหยิบโพยวันเกิดของแต่ละคนก่อน <laughs> เนาะ
อ๋อ นี่ตกใจนะเนี่ยนี่เหรอฮะ
ใช่
เมื่อวานเป็นการตัดสินใจใหญ่แต่อาจจะไม่เป็นข่าวใช่ไหม
อาจจะไม่เป็นข่าวเพราะเราไม่รู้ภายในเรา
เขามาปรึกษาหลวงพี่เหรอ
ไม่มี
ได้เห็นได้ยังไงฮะ
ก
ถามด้วยความเคารพ็
ต้องท่านยมแหละค่ะ
อ่ะท่านมากระซิบอะไร
ท่
เมื่อวานเกิดเหตุการณ์อะไรและท่านมากระซิบอะไรฮะ
านบอกว่าเมื่อวานน่าจะ final แล้วว่า จะอยู่หรือจะไปจะทำยังไงกันแน่ ไอ้ที่ประกาศไว้เนี่ยอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าพูดให้ดีใจป่ะ ทีนี้คือคนที่ตัดสินใจเนี่ย จะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่21มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก กี่คนล่ะ
มีใครบ้างฮะ
21มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจ
อืม
ที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือ11คือคุณประวิตร
ครับ อืม
11นี่ตัดไปก่อนเราเอา21ท่านยมบอกว่า21เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ
ขึ้นทั้งคู่หมายความว่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้ามีการเลือกตั้งอย่างตามไทม์ไลน์จริง
ก็ ใช่เวลาเราจะมีรัฐบาลข้างล่าง
ใช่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 อ่า
เนี่ยท่านยมจะใช้ศัพท์อยู่แค่ง่ายๆเลยขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บองค์กรของนรกสมมุตินะคะฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียงโต้แย้ง
อืม ใช่ฝ่ายค้านแหละอ่ะ
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายค้านเลย
อ่า
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายชั้นเซ็นอนุมัติฝ่ายรัฐบาล
ครับ อ่า
แต่ละฝั่งจะต้องมีผู้นำท่านถือว่าสองคนนี้ได้ขึ้น
ใช่
ซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้เป็นสองคนนี้ เกิด21
ก็คือทั้งสองคนจะขึ้นเป็นตัวแทนในการจัดตั้งรัฐบาลแข่งกันหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้หรือช้อยที่สองก็คือร่วมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติอะไรหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้
ไม่รู้แหละแต่ขึ้นสอง รอบเนี้ยขึ้นควบแล้วมีการจับมือ ไม่ได้ขึ้นเดี่ยว
วันนี้ขนลุกนะครับหลวงพี่ตกใจนะเนี่ย ผมพูดถูกไหมฮะว่าถ้ามันมีการเลือกตั้งเราจะมีนายก2คนในประวัติศาสตร์หรือร่วมกันบริหารประเทศโดย2พรรคแล้วก็2พรรคนั้นก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่21ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมจับมือกัน
ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม
หลวงพี่เคยสัมภาษณ์ไทยรัฐทอล์กที่แรกเลยนะว่ามีการเลือกตั้งแต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง
ใช่
ก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิม
ก็ยังไม่เห็นแต่เห็นว่ามีการจับมือคุยกัน happy ending ไปหากันคุยกันชัดเจนร่วมกัน
นี่เขาด่ากันผ่านโซเชียลมีเดียด่ากันผ่านทีวีนะ
อันนี้ต้องถามว่าต่อไปจะมีชีวิตอยู่ยังไงเนี่ย <laughs> โยมพี่ให้หลวงพี่เชิญท่านยม
ครับ
ใครจะว่าว่าท่านยมบ้าใครจะว่าว่าหลวงพี่บ้างานนี้หลวงพี่ขอยอมรับขอใช้คำนี้ดีกว่า ว่าบ้าก็บ้าบ้ากันให้บ้าบ้ากันให้ถึงที่สุดละกัน
เพราะเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆ
ใช่แล้วก็วันนี้ที่ต้องพูด เพราะว่ามันกระทบกับปากท้องของประชาชน มากๆมากๆเลยเพราะว่ามันต้องเลือกข้างปกตินะคนมันต้องเลือกข้างแต่งานนี้มันเลือกไม่ได้
ครับ ขนลุกนะครับหลวงพี่นี่คือครั้งแรกที่ไทยอย่าง ตรงไปตรงมาตามที่ท่านยมสื่อสารมา
ตรง ใช่ค่ะ
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ใช้เยอะๆนะ
ใช้เยอะๆใช้เยอะๆแต่ภาพที่เราเห็นที่ท่านยมกระซิบก็คือ
<chuckles> ใช่จ้ะ
คนวันที่21 2คนมาจับมือกัน
ใช่
บริหารประเทศ
ใช่
แล้วคนวันอื่นๆเขาไม่
คนวันอื่นๆจะทำไงล่ะ
อย่างพรรคก้าวไกลอย่างทิมพิธาอย่างปิยบุตรหรืออย่างพรรคต่างๆหรืออย่างประชาธิปัตย์หรืออย่างพรรคกล้าเขาไม่มีปัญหาแล้วกับการจับมือกันระหว่างสองขั้วใหญ่
มันจะเป็นการ รวมกลุ่มโดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ร่วมมือร่วมใจ
ร่วมมือร่วมใจกันสร้างประเทศทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมดแล้วทุกคน จะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทยพร้อมกัน
ตกใจนะเนี่ยนี่คือรัฐบาลแห่งชาตินะหลวงพี่ในความหมายของนักการเมืองนะในความหมายของประชาชนที่ติดตามข่าวสารการเมืองนะ วันนี้มันชัดเจนซะยิ่งกว่าไหน ครั้งไหนๆที่เราสัมภาษณ์กันมาเลยนะครับหลวงพี่
ฟังแล้วดีไหมมันต้องดีสิ
ฟังแล้วดีสิ
ใช่มันต้องดีสิ
คำถามก็คือเวลาเขารวมมือร่วมใจระหว่างต่างขั้วต่างพรรคนะฮะ ประชาชนจะได้ประโยชน์หรือประชาชนจะเสียผลประโยชน์ฮะ
ประชาชนจะได้ ต้องวางกระดาษ
ครับ
ประโยชน์ประชาชนคนไทยได้แต่ ได้เฉพาะบางกลุ่ม เราเปรียบเทียบพีระมิดนะคะพีระมิดเราแบ่งครึ่งเลยสามเหลี่ยม
ครับ
ครึ่งบนได้ประโยชน์ครึ่งล่างเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนแนวคิดของคนไทยกลุ่มล่างนะคะจะได้ประโยชน์ต่อเมื่อเราต้องทำงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นอะไรก็ตามเราจะต้องเป็นแรงงานหลัก เราถึงจะได้ประโยชน์ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องพึ่งคนไทย
ใช่
แต่สิ่งที่จะเสียประโยชน์ก็คือ คนนอกประเทศจะเข้ามาครอบครอง ทรัพย์สินส่วนใหญ่ มีอำนาจเหนือคนไทย แล้วคนไทยที่มีเงิน
อืม
และมี connection เท่านั้นถึงจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด อันนี้ก็กลุ้มใจเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มระดับกลาง
ใช่
เราจะทำยังไงถ้า 1 ภาษาเราไม่ได้
ใช่
2 connection เราไม่มี 3 เราจะทำยังไงล่ะ
ใช่
เราเคยเป็นเจ้าของกิจการวันหนึ่งเราขายของไม่ได้แล้วเราต้องลดตัวไปเป็นพนักงาน พนักงานไม่ใช่การเสียเกียรติ แต่พนักงานหลังจากนี้จะต้องทำยังไงก็ได้ ให้เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในประเทศ
อืม
แล้วจะต้องมีกฎหมายที่สำคัญที่สุดว่า ต้องใช้คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ ในการทำงานในบริษัทนั้นๆ อันนี้คือการช่วยเหลือเราจะเลือกตั้งกันขอไปเป็นนักการเมืองหรือเปล่าเนี่ยอะไร
ตกใจนะเนี่ยหลวงพี่เพราะว่า
<laughs> ใช่เพราะว่ามันกลายเป็นนโยบายที่
อืม
คือเขาจะคิดกันแต่ว่าเขาจะเอาคนอื่นเข้ามาเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศเนี่ยเจริญ เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว
อืม ใช่
แต่เราลืมนึกถึงว่าแล้วคนไทยที่เป็นรากหญ้าเราจะอยู่กันยังไง อันนี้ช่วยคิดเลยนะ เพราะว่ายังไงเขาต้องรวมกลุ่มกันแล้วอะ
ค่ะ
นึกถึงพวกเรากันบ้าง
ไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยที่ท่านยมกระซิบเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ปีนี้ค่ะ เร็วๆนี้ด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วงประมาณเนี้ยแก๊ปไม่เกินพฤษภาค่ะ
นี่ตัวผมชาไปหมดแล้วครับเพราะมันเป็น อาจจะเป็นข่าวดีของภาพรวมประเทศนะ
ใช่
เหมือนที่เขาวัดกัน GDP ดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่รากหญ้านี่อดตายกันหมดแล้วนะ
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน mindset ไง
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่รวมกันเนี่ยฮะที่เราเห็นเนี่ยพฤษภาภายในปีนี้อ่ะเรียกง่ายๆกลมๆไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ภายในปีนี้จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจับมือกันระหว่างคนวันที่21แล้วก็ขึ้นควบคุมประเทศ
ใช่
แล้วก็สร้างนโยบายมา
ค่ะ
แล้วนักการเมืองทุกคนก็ happy
happy
ทุกพรรคก็ happy
ถูกต้อง
ไม่เกิดม็อบสิ
ก็ มันอาจจะมีกลุ่มคนที่ ยังไม่เข้าใจ แล้วต้องทำให้ก่อน อันนี้เราไม่รู้นะ เราไม่รู้ภายในนะแต่มันจะต้องมีเรื่องราว
ค่ะ มันไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะสมมติถ้าผมถามเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยได้หรือไม่อย่างไรครับ
มันไม่เห็นความเป็นประชาธิปไตย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการที่ว่า อ่ะ รวมกันแล้วจบ ยังไงก็ยังเป็นคำนี้ ท่านยมยังใช้คำนี้ แต่ท่านยมบอกว่าการที่จะออกมาเย้ยวๆกันข้างถนนเนี่ย มันลดลงจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันประมาณ 60-70%
โอ้โหแทบจะไม่มีเลย
น้อยมาก แต่มันจำเป็นต้องมี เป็นเพราะหนึ่งคือบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คุยอะไรกัน หรือบางคนอาจจะคิดว่า เรายังจะต้องเลือก ศักดิ์ศรีเกียรติยศ แล้วก็การเลือกข้างมันเป็นสิ่งสำคัญนะ
ใช่
เพราะว่ามันคืออนาคตของพวกเรา
ใช่ อ่ะอย่างนั้นผมถามใหม่คนวันที่21สองคนจะมาจับมือด้วยกันด้วยความสมยอมหรือว่าเกิด เหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งตามสี่แยกอย่างที่หลวงพี่บอกมียักษ์มาตามสี่แยก
ยักษ์ตอนเนี้ยยักษ์ใจดี แล้วคิดว่าคนที่เอายักษ์ออกมาเนี่ย เขาก็ประนีประนอม เพื่อทำให้เขาเนี่ยปลอดภัยเหมือนกัน
พูดให้ตรงที่สุดก็คือเขา
สมยอมแหละ
ไม่ได้มียักษ์ออกมาใช่ไหมหรือว่าคนที่ต่อรองบอกว่าเขามียักษ์แหละถ้าไม่ทำตามเรายักษ์จะออกมา
อารมณ์นะ
หรือไม่อย่างไรเนี่ยพูดตามข่าวนะอันนี้ผมถามตามข่าวหลวงพี่อาจจะเห็นท่านยมกระซิบนะ
ค่ะค่ะ
ที่ผมปากคอสั่นไปหมดนะตกใจจริงๆหลวงพี่
ก็ตกใจเหมือนกันพูดเองก็กลุ้มใจเดี๋ยวจะต้องมานั่ง recap ตัวเองว่าพูดอะไรออกมา
นี่คือสิ่งที่หลวงพี่อัปเดตวันที่ 23 กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันจะดำรงอยู่สักกี่ปีครับไอการจับมือระหว่างคนวันที่21สมยอมหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้แต่ครับพวกเขา happy กันแล้ว
อย่างน้อยๆ1 ปีแล้วหลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนกันใหม่
อันนี้เห็นหีบเลือกตั้งไหม
ยังไม่เห็น
ถ้าเกิดสิ่งที่ว่านะครับคนแดนไกลเขายอมนะครับ ถามด้วยความเคารพนะ
happy หมดแล้ว happy หมดแล้วอันนี้คือที่เราคุยกันเนี่ยคือทุกอย่าง happy ending จูบปากกันดูดดื่ม <laughs>
แต่เห็นมีวิวาทะของฝ่ายค้านนะฮะที่เขาบอกว่าเขาต่อต้านทุกสถานการณ์นะ
ทำไปเถอะ
มือไม่พายเอาเท้าราน้ำนี่วลีเด็ดนะและเขาแม้เขาจะจูบปากกันแล้วนะ
เราต้องพูดไงดีอะนักการเมืองท่านยมเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มไม่ได้แบ่งว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่ท่านแบ่งเลยว่ายุคเก่ากับยุคใหม่ท่านบอกว่ายุคเก่าเนี่ยยังไงก็ยังอยู่
ค่ะ
แล้วก็ happy แต่ยุคใหม่เนี่ยคือกลุ่มที่ไม่เข้าใจแต่ถึงเวลาด้วยเหตุผล วัยรุ่นก็ไม่มี เวลาด้วยเหตุผล วัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะได้เลือกอยู่ดี
ค่ะ
คือยังไม่เห็นภาพในวันที่ เป็นพระแล้วจะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง
หมดคำถามเรื่องนี้ตอบเพราะตกใจนะครับหลวงพี่
จ้ะ
จินตนาการเพื่อให้ภาพมันชัดเจนหน่อยนะฮะ มันมีบทสนทนาไหนในห้องนั้นที่ท่านยมกระซิบแล้วก็อยากจะสื่อสารนะระหว่างคนที่อยู่ในนั้นที่เขาสมยอมกันมันมีประโยคไหนที่พอจะแชร์ได้บ้าง
น้ำวิตามินซี
อันนี้คงพูดไม่ได้อะค่ะผู้ใหญ่ท่านคงรู้อะคือถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับ
แต่ท่านพูดให้ฟังด้วย
แต่ท่านพูด ใช่
ย้ำอีกทีพฤษภานี้
พฤษภานี้ happy ending happy ทุกคนแล้วก็น่าจะออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าเราจะทำอย่างไรจริงๆเราคนไทยเนาะ วางแผนเลย จะหากินยังไง
ใช่
ใช่
พอมาฟังอย่างนี้นี่คำถามต่อที่หลวงพี่พูดได้ดีมาก
ค่ะ
หลังจากนี้เราจะทำต่อยังไง
ค่ะ
ในฐานะคนที่ถูกละเลยหรือไม่อย่างไรตามรถแมพนี้นะ
ค่ะ หนึ่งขอเปลี่ยนเรื่องการศึกษาเลยค่ะ
ค่ะ
พรรคไหนอยากหาเสียง เอาเลยปูพรมเรื่องการศึกษาเป็นหลักเรื่องภาษา อังกฤษรัสเซียจีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจยังไงต้องมี
ค่ะ
ภาษาฮินดีต้องมีต้องพูดให้ได้ถึงเวลาเขามาปุ๊บไม่ว่าเราจะเรียนโรงเรียนในเกรดไหนก็ตาม เราไม่ต้องแคร์เราพูดภาษาได้เราหากินได้
ค่ะ
เราจะมีงานทำเราจะอยู่รอดปลอดภัย ขอแค่เนี้ยเริ่มต้นแค่เนี้ยถามว่าช้าไปไหมไม่ช้าหรอก ยังไงก็ยังมีเวลา
พลเมืองต่างชาติที่เขาจะเอาเข้ามาในประเทศไทยนะฮะโดยการเปิดประเทศนะให้มาลงทุนนะ
ค่ะ
จะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ในอนาคตนะ
มองเห็นว่ามันยัวเยีย
โอ้โหเห็นภาพมาก
<laughs> ใช้คำว่ายัวเยีย <laughs> ยัวเยียเยอะแยะใช่
เต็มไปหมดเลย
ดูเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีๆการท่องเที่ยวดีเลิศ มีหลายชาติหลายภาษา mix กันอยู่ในเมืองไทย freedom มาก
ครับ
เรามองสมัยก่อนว่าอเมริกาเป็นแบบนั้น
ใช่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 
เราอาจจะไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าประเทศเราเล็กเราก็เลยเห็นว่าเขาอยู่กันเยอะเต็มไปหมด
ทางมาตราวัดทางเศรษฐกิจก็เรียกว่าฟ้าสีทองผ่องอำไพจะดีแหละ
อสังหาดี ใช่ป่ะคะ
ครับ
โรงแรมท่องเที่ยวด
การบินดี
ี ถูกต้อง
คมนาคมดี่
ใช การศึกษาดีภาษาดี
ครับ
อ่ะก็ดูมีแต่สิ่งดีๆ ใช่
แต่มันก็ตามมาอย่างที่เราคุยกัน
ถูกต้อง
เรื่องนโยบายของคนรากหญ้าหรือคนรากแก้วที่เขาเรียกกันสมัยนี้ฮะก็ถูกละเลย
ค่ะ ใช่
ถ้ามาจริงๆสมมุติถ้ามันเป็นตามที่ท่านยมกระซิบนะเราอาจจะกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้แต่เราอาจจะแนะนำได้ว่าให้ความสำคัญกับพวกเราด้วยพวกรากหญ้าด้วยรากแก้วด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมองถึงการศึกษาว่าปัจจุบันเนี้ยอาชีวะ แย่แล้ว
ครับ
แต่ต่อไปอาชีวะอาจจะกลับมารุ่งเรืองอีกก็ได้
ก็เป็นแรงงานฝีมือนะ
ถูกต้อง
ไอ้การคุยของคนวันที่21 2คนที่เป็นแกนนำใหญ่แม้จะมีคนอื่นร่วมอยู่ด้วยนะฮะ
อืม
มันมีข้อแม้ไหมว่าจะเอาคนต่างประเทศกลับมา
มันน่าจะมีอะค่ะ มันต้องมีแล้วมันก็มีทั้งทุนมีทั้งอะไรต่ออะไรที่เข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ถามว่าถามโดยส่วนตัว ก็ใจก็ยังไม่อยากให้กลับ
เป็นห่วง
เป็นห่วง
อาจจะไม่ปลอดภัยหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้
ใช่แต่ไม่อยากให้กลับ เพราะว่าคำว่า happy ending มันอาจจะ ending แค่ period ใด period หนึ่ง แต่หลังจากนั้นล่ะ
ถ้าเป็นเงื่อนไขในการกลับมาของคนแดนไกลนะฮะ 2-3 คนเนี่ยนะกลับเข้ามาปุ๊บ อาจจะออกไปอีกหรืออาจจะไม่ได้กลับออกไปอีกหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้
อาจจะออกไปเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ได้ ถึงเวลาออกค่ะ
ใช่คนวันที่11คนนั้นไหม นี่ตรงอย่างที่เราคุยกันทุกครั้งเลยนะ
อืม อืม
คุณน้าหน้าขาวล่ะเขาไปไหนล่ะหลวงพี่เห็นมาตลอดพูดทุกรายการ
ค่ะ
ไทยรัฐทอล์กอาจจะเป็นรายการแรกๆซะด้วยซ้ำนะ
อืม
คุณน้าหน้าขาวจะเป็นผู้นำคนใหม่ภาพนี้ พอคุยมีภาพเมื่อวานเนี่ย
อืม
จบแล้ว
นะคะ
เป็นเบอร์3อะ แต่ก่อนเขาเบอร์1เบอร์2เนาะตอนนี้เขาเบอร์3
เลิกพูดไปแล้ว
ก็สบายสบายใช่
ว่าคนหน้าขาวจะ อนาคตก็ไม่แน่นะแต่ว่าพีเรียดเนี้ยไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วเขายอมเหรอ
ยอมเพราะเขาก็ happy
หัวเราะตามสไตล์เขา
ก็ แบ่งสรรปันส่วนแล้วก็คุ้มเป็นใครใครก็ยอม คำนี้ขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาถี่ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี54 เราไม่พูดคำว่าโควิดละ
ครับ
ยังใช้คำเดิมแต่มันจะมีโรคใหม่ที่มันผสมกันหมดเลย ผสมกันแล้วก็เชื้อเอดส์เป็นหลักแล้วก็โรคเก่าอย่างเช่นพวกกาฬโรควัณโรค กลับมาผสมอีกรอบหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นโรคประดิษฐ์ เราบ้าแล้วเราต้องบ้าให้สุดเทปนี้ขอร้องนะคะหมอปลายออกไปไหนอย่าเอาอะไรเฟี้ยงนะคะ <laughs> คือคนที่เก่งๆหรือมีความสามารถที่เหนือมนุษย์และเขา ไม่ใช่มนุษย์แต่ปะปนอยู่ในมนุษย์เขามีจริงๆแล้วมีมานานแล้วด้วย
ดังมากเพลงนี้พูดแล้วเห็นว่าอีนี้
สวัสดีค่ะ
2 ล้าน
เดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พอลล่ามาแล้วด้วยนะคะ
นะครับ2 ล้าน นะครับ แล้วก็แฮชแท็กเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูแฮช
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับพี่น้อง
2 ล้านวิวไหมครับ